ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายละฝั่งไทยถึงสาว ฝากมากับเมืองหางยาว ว่าจะมาละกินใจสาวลาว คิดฮอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย งานบัวลอยอ้ายพาเที่ยวหนองคาย พาเดินชมจนสาวลาวอิ่มใจ จากมื้อนั้นละคิดฮอดบ่ไหว อยากจะฝากคิดฮอดบ่าวไทย อยากได้ยานใจอ้ายเป็นสาวลาว ลมวอยวอยยื่นใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว ฟังลำคอคนของไหลลงยาวๆ ย่านคือหัวใจผู้บ่าว ย่านคือหัวใจผู้บ่าว บ่ฮักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอ้ายบ่มีใจสอง คงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทย น้ำของเรือสิมาขวางใจ กันจะได้ละเคียงเรากับไผ บ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา บ่มีความหมายสิกันใจสอง ลมวอยวอยยื่นใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว ฟังลำคอคนของไหลลงยาวๆ ย่านคือหัวใจผู้บ่าว ย่านคือหัวใจผู้บ่าว บ่ฮักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอ้ายบ่มีใจสอง คงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทย น้ำของเรือสิมาขวางใจ กันจะได้ละเคียงเรากับไผ บ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา บ่มีความหมายสิกันใจสอง
จากปันปันจริยา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจออนไลน์ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีครับผม
ขอบคุณความสื่อใจฮอตดี้ทวีศักดิ์
ไป ร้องไห้ในห้องเป็นอาทิตย์ เปิดเทปประกอบใจห้ามมันไหล ไปเพราะวิ่งเขาจัง น้ำตาไหลพังเต็มหัว น้ำตาไหลพังเต็มหัว เขาบ่สวยเขานั้นหันเบื่อ เกิดมาจนบ่มีหมู่เสือ คือสันผู้ดี เจ้าของปีหมอก่อนมันของ ช่วงความรักทั่วพาให้จอด ไว้ใจเราสร้างความตัวเก่ง คนไว้อย่างเก่งใจหุ่นหุ่นนี้ เจอคนเล่นคนดีของลืม ถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย หลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากหวังรักและช่างก็จะคอย พี่จ๊ะอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงตกงานทนเอาไว้ ถึงตกงานทนเอาไว้ หากใครนั่งก็บอกว่าผู้ชายเป็นเจ้าใจมันแก่นไม้ รักแค่อ้ายขอรับความจริง หญิงที่เดียวเบิ่งเลยคือน้อง สองที่นั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไปแค่ขอคนตรงๆ แสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อ น้ำตาละในมอนสู่เมื่อเต็มห้องละที่นอนยังพอนอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า ฟ้อนหวานๆ นำกันเด้อ รอบนี้สักก่อนก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ เฮ้ เฮ้ พร้อมกันนะจ๊ะ เจอคนเล่นคนดีของเดิม ถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย หลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากหวังรักและช่างก็จะคอย พี่จ๊ะอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงตมและนางทนเอาไว้ ถึงตมและนางทนเอาไว้ หากใครน้องก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้ รักแค่อ้ายขอรับความจริง หญิงที่เดียวเบิ่งเลยคือน้อง สองที่นั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไปแค่ขอคนตรงๆ แสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อ น้ำตาไหลในมอนสู่เมื่อเต็มห้องและที่นอนยังอนอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไมตรี ขอบคุณทุกความรัก
มันยังเจ็บคิง ยังเฮ็ดแห้งหลาย บ่สบาย
เอ้ย มันอยู่หน้าเวทีก็ยังเปื่อยๆ อยู่เนาะ
มาส่งอีหล่าขึ้นรถตู้เดินทางกลับที่พัก มันยังบ่ไกลเด้อพี่น้อง
คนหลายใจ
แบตคือเหลือหลายนะ พลังงาน แบตเหลือหลาย
เป็นเวลาทำงานเสร็จนอน
บัดพ้อผู้สาววัยอ่อน มาเว้าวอนและเปิดใจ ให้ใครมาแทน ใจหนักแน่นละคือหินนะพี่ ใจหนักแน่นละคือหินนะพี่ ลอยสิละมองเสียง
เสียงรถไปใส่ ไม่เจ้า
หนาวลมลอยอายาซ้ำอ้อยอ่อน
โอ้
ใจหรอ
โอ้ มัน
ไอ้มีแฟนแล้วอย่าลืม
ลืมเบิ่งหน้าเบิ่งหลังค่ะ บ่เห็นค่ะ
ว่าพ่อสิไปบ่มื้ออื่น ว่าบ่
สิบ่เมือกันบ่ บ่หิวนอนบ่
บ่หิวนอนมันยังบ่ เพราะนั่นไปที่เดียวกันนี่
มันฮอดเวลาแล้ว มันตีเท่าไหร่แล้ว
ไปว่ากันใช่ปะ
บ่ได้ไป
หน่วยอยู่นี่จ้ะ คุณหน่อย
มา
หน่วย
เห็นไป ลาโอนเงินให้
ลาโอนเงินให้เราบอก โอ้ย ขอบคุณหลาหลายๆ เด้อ
ได้ใช่ไหมเต๋าอะ คุณครู ทำไมคุณครูใส่เจ็ดสีจัง
เอา เจ็ดสี เจ็ดสีหรือ 74
เจ็ดสีเด้อ คุณนับครั้งแรกมันมีแค่เจ็ดสี
นี่ไม่ใช่ครูธรรมดานะ
ครูหยังครับ
ครูตุ้ย
แปลให้แน่ ไปลูก แปลให้แน่
ฝันเห็นนี่ล่ะ
โอ้ย
ที่ซื้อ 13
ขาว
มาจากบาท
พันกว่าบาท
นี่ครูหี โอ้ ครูบี
วันพฤหัสไหว้พระ
โอ้ย
มันคือตาฮักแต่ตะป้อนแต่แปะ
มันเปิดไม่ได้
มันใส่แบต
เพราะว่าวันนี้เขาใส่สีน้ำเงินเหมือนกันมาเย่
เย่ เออ
เปิดสิ มัน
วันนี้เขา
เปิดสิ มันลิขสิทธิ์ คนอื่นเขาถ่ายคลิปแงบๆ เธอจะมาเปิดเพลงลิขสิทธิ์ใส่หมู่ได้ยังไง
เออ
โอ้ย
เออ
ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ มันแบ่งปันรายได้ แบ่งปันรายได้ให้ค่าย
ก็ไม่แบ่งไง
ไม่แบ่ง
เข้าเต็นท์ไปเลย ออกมาจากเต็นท์ไหนเข้าไปเลย
เออ มันมีมารยาท
โอ้ ครูจัดการ
ไม่รู้เรื่อง
เออ
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงให้ครูหน่อย โอ้โห
เสียงมันเหี่ยไปใส่
หมด
ต้องให้คะแนนพิเศษหนูแล้วนะ
เสียงมันไปกับห้องเอิ้นเด็กหญิงอุ๋งอิ๋งมาหา
พวกนี้ก็จะไปศรีมหาโพธิ์หมดเลยนี่
อะไรนะคะ
ไปไกล
โรงเรียนศรีมหาโพธิ์
เหี่ยไปทำงาน เหี่ยงานนี้เหี่ยหน่อยนึง
เหี่ยหน่อยนึง โอ้ย
ได้ยินไหมครูหน่อย
ค
รูหน่อย
ครูหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปศรีมหาโพธิ์หมดเลยนี่
โอ้ย บ่
โอ้ย บ่
มันบ่ใกล้ มันอยู่ไกลโพด
อยู่กรุงเทพฯ ก็สิบ่มีอยู่บ่
แม่น อันนี้มัน
ศรีธัญญาแล้ว
พ่อโจเหรอ
กรุงเทพ
ถ้าเราจะไปปัวกันเราก็ไปกันหมดนี่แหละ
ศรีมหาโพธิ์เขาไปปัวอยู่ไส
ก่อนสิรักษา ก่อนสิรักษาโรงพยาบาลบ้าน รักษาไข้หวัดเขาก่อน
ไม่เราบอกน้ำนวลเป็นเรื่องภาษาเนี่ยเรา
ศรีมหาโพธิ์เขาไปปัวอยู่ไสพะนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไป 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 2 3 4
แก๊ป
299 บาท บัญชีเดิม เงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ใช่แล้ว
มีแต่คักๆ
72 72
ศิลปินรับเชิญ
ไม่มี ขันออก 72 เนี่ย บรรยากาศเป็นหมอลำแท้มื้ออื่น
จินตลา ภูลาภ
ฮะ เอา 71 72 สองตัว
พี่บอก
ไป เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณหลายๆ เลย
รถเดี๋ยววันนี้รถฉันยางแตกกับทะเบียน 17 บ๊ายบายนะ
750
ขี่มาจากไหน